สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นอนไม่หลับ <laughs> นอนไม่หลับตอนนี้นะครับ เป็นเวลาตีสองตีสองนิดๆนะครับ ซึ่งเอ่ออยากนอนบ้านหลังนี้เต็มที่แล้วครับ ก็คือแบบใจร้อนอยากนอนแล้ว เมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีนะครับ ล่าสุดจ้าไปรื้อกระเบื้องมาปูเองแล้ว <laughs> แต่ว่ากระเบื้องที่รื้อมานะครับ ก็เป็นกระเบื้องยางนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไร เห็นแวบๆข้างหลังไหมครับนั่นๆๆๆสีส้มๆลายไม้อะครับ นั่นแหละครับกระเบื้องยาง ซึ่งมันก็ปูง่ายนะครับ ลองทำดูแล้วมันก็ไม่ได้ยาก ไม่ง้อช่างแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตัดค่าแรงเรื่องการปูกระเบื้องออกไปนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนลงมือเองนะครับ ประหยัดไปอีก ประหยัดไปอีก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่ากระเบื้องยางนะครับ ปูยังไงแล้วซื้อได้ที่ไหนใช้ยังไง มีข้อบกพร่องอะไรยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรบ้างในการปูกระเบื้องยางนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ไปเลย นี่นะครับ มันก็จะลอกประมาณนี้ครับ นี่ มันจะเป็นกาว แล้วก็กระดาษ ลอกออก แบบนี้ คือติดตั้งง่ายมากครับ แบบนี้ ชึบ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ก็จับพลิก ปุ๊บ พลิก อันนี้คือด้านกาวนะครับ ด้านสีดำ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านลายไม้ แล้วก็ ดัน ให้ติดกับขอบเลยนะครับ นี่ อยู่คนเดียวนะครับ ใช้เท้าช่วย ประมาณนี้ แล้วก็กดลง ฟึบ อ่า คราวนี้เราก็จะไล่ ไล่ขอขอขออภัยนะครับ ไม่สุภาพใช้เท้า <laughs> ทำเองนะครับ มันก็จะเป็นประประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ เราก็ไล่เหยียบไป แบบนี้ครับ อันนี้สำหรับอยู่คนเดียวนะครับ ก็ต้องทำแบบนี้ครับ ก็ไล่ขอบ เอาขอบในให้มันชิดก่อนนะครับ พรึบ อ่า เสร็จแล้วเราก็ค่อยไปกระทืบส่วนอื่น แค่นี้ครับ เนี่ยเหนียวแล้วดึงไม่ขึ้นละ เนี่ยดึงไงก็ดึงไม่ขึ้น นะครับ ดึงไม่ขึ้นโหแข็งมาก แข็งมาก ดึงไม่ขึ้นนะครับ ก็เหนียว ดูขอบนะครับ ขอบก็เรียบเนียนนะครับ นี่ นะ ไม่มีรอย มีนิดเดียวแต่มันมองไม่เห็นหรอก มันก็เป็นธรรมชาติของมันแบบนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ ลองไปซื้อมาทำดูนะครับ มันไม่ยาก แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะสนุก <laughs> สนุกเลยแหละ วัสดุที่ใช้ก็จะเป็นแค่คัตเตอร์ มีดคมๆนะครับ แล้วก็จะเป็นไม้บรรทัดนะครับในการตัดนะครับ แล้วก็วิธีการเรียงนะครับ ก็แล้วแต่เราเลยว่าเราจะเรียงแบบไหน มันจะมีลูกศรก็คือเป็นลูกศรที่แปะแผ่นกาวอยู่ด้านด้านหลังนะครับ ด้านหลังของกระเบื้องอะว่าต้องชี้ไปทางทิศทางไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ลักษณะของกระเบื้องยางบางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ มันจะเป็นลักษณะ แปว กล่องนี้หมดแล้ว <laughs> เดี๋ยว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  ขอแกะอีกกล่องนึงก่อน ลักษณะกระเบื้องยางมันก็จะเป็นเป็นยางแหละครับ มันชื่อมันก็บอกอยู่ว่าเป็นกระเบื้องยางเนาะ อืมแป๊บนึงนะครับ มีหลายยี่ห้อนะครับ ลองไปดูแต่ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่มันก็เหมือนเหมือนกันอะ นี่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เป็นแผ่นก็ เป็นแบบเลียนแบบ ลายไม้ ธรรมชาติต่างๆ นี่เจอแล้ว นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นแผ่นกาวแบบนี้ครับ ขออนุญาตนั่ง มันจะเป็นแผ่นกาวบางๆ แบบนี้ก็คือเราเลือกลายไม้มาเนาะ นี่ texture มันก็ texture <laughs> มันก็มันก็เป็นลักษณะเหมือนไม้จริงๆนะครับ แต่ด้านหลังนะครับ มันก็จะมีลูกศรให้ก็คือชี้ไปทางนี้ก็คือให้ปูปูเป็นแนวแนวนี้ไปนะครับ จะได้ไม่งงลายจะได้แบบคล้ายๆกัน แต่จริงๆแล้วกระเบื้องยางพวกเนี้ย มันไม่ได้ลายต่อมาให้นะครับ ก็คือมันเป็นแรนดอมเนาะ ก็คือสามารถเอามาปูแบบมั่วๆไปได้เลย แต่ว่าให้ให้มันเรียงไปแบบเนี้ย เรียงลูกตามลูกศรเนี่ยครับ ส่วนยางของมันเป็นยังไง มันก็จะเป็นแผ่นกระดาษที่สามารถลอกออกมา แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเหนียวเหนียวเนี่ยเห็นไหมมันจะเหนียว เมื่อกี้ลองแล้วอะว่ากลัวมันไม่ติดไง เพราะว่าพื้นเรามันเป็นแผ่นซีเมนต์เนาะ มันเป็นแผ่นซีเมนต์หนาๆ กลัวไม่ติด แต่ว่าลองกวาดดูแล้วลองถูดูแล้วมัน แล้วก็ลองแปะดูมันก็ติด เพราะว่าตอนแรกอะใช้กาว พอใช้กาวปั๊บมันจะมีปัญหาตรงที่ว่า <coughs> มันจะเป็นรอยห่างแบบเนี้ยครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นร่องอย่างเงี้ย ถ้าเกิดใช้กาวปั๊บ มันจะเป็นร่องอย่างเงี้ย แต่ถ้าอันไหนที่ไม่ได้ใช้มันก็จะประสานกันสนิทแบบเนี้ย ซึ่ง มีความรู้สึกว่าไม่ใช้ดีกว่านะ รู้สึกพลาดไปแค่แถวเดียว แต่ไม่เป็นไรบ้านเราเองเราไม่ได้ซีเรียสนะครับ เดี๋ยวเราค่อยแกะมาทำใหม่ก็ได้ แต่ว่าไม่เป็นไรใช้ไปก่อน เนาะ ส่วนลาย ก็ตามชอบนะครับ ว่าใครชอบลายแบบไหน มีลายให้เลือกเยอะมากตามศูนย์ที่เขาขายอุปกรณ์ก่อสร้างของตกแต่งบ้านนะครับ ก็เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันคลิปอื่นนะครับ ว่าจะพาไปดูว่าราคามันตกตารางเมตรละเท่าไหร่ กล่องนึงมีกี่แผ่น แล้วก็ กล่องหนึ่งสามารถใช้ได้กี่ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามานับกล่องนี้กันก่อนนะครับ กล่องนี้หนึ่งแผ่น แล้วก็ สองแผ่น สามแผ่น สี่แผ่น ห้าแผ่น หกแผ่น เจ็ดแผ่น แปดแผ่น เก้าแผ่น สิบแผ่น สิบกว่าแผ่นนะ เดี๋ยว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 นับยากเหมือนกันนะเนี่ย เอ่อ เอาออกมาเลย ยังไงก็ต้องใช้ เสียเวลา อ่ะ สองแผ่น ก็คือกล่องหนึ่งมีทั้งหมด สิบสอง แผ่นนะครับ ก็สามารถปูได้เยอะเหมือนกันนะ เมื่อกี้ใช้ไปแค่กล่องเดียวเอง กล่องเดียวก็เกือบเต็มห้องแล้วอะครับ เนาะ มันก็ไม่ได้แบบ แพงอะไรมาก ลักษณะพื้นผิวก็โอ้ ถูได้เห็นไหม เห็นไหม ไม่มีเสี้ยนตำเท้าตำขาตำผิวหนังเรานะครับ แบบนี้ครับ สบาย <laughs> สามารถนอนกลิ้งได้นะครับ และนี่นะครับก็คือพื้นกระเบื้องยางที่ปูเสร็จแล้ว แล้วก็ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทางที่ดีในการระวังนะครับ ไม่ให้เขา เอ่อเสื่อมสภาพหรือมันเด้งขึ้นมา หรือว่ามันหลุดลอกนะครับ ก็คือพยายามอย่าให้โดนความชื้นเยอะ หรือว่าโดนน้ำ สมมุติถ้าเกิดเราออกจากห้องน้ำเท้าเราเปียกๆเนี่ย ก็ควรจะเช็ดเท้าให้แห้งแล้วถึงจะค่อยมาเหยียบนะครับ ลักษณะในการใช้ก็โอเคนะครับ เรียบดีนะครับ ไม่มีเสี้ยน แล้วก็ สบายเท้าดีด้วยครับ และนี่ก็คือพื้นกระเบื้องยางนะครับ ที่ปูเสร็จแล้ว แล้วก็ใช้งานมาแล้วนะครับ ระยะหนึ่งก็ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จากการใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ เดินสบายเท้าดี ค่อนข้างที่จะ safe safe เท้านิดนึงนะครับ ไม่ไม่แข็งนะ แล้วก็ <coughs> พื้นสัมผัสเนี่ยก็คือไม่มีเสี้ยนนะครับ ขออนุญาตใช้มือแล้วกัน พื้นสัมผัสก็ไม่มีเสี้ยนนะครับ แล้วก็ นิ่มดีเหมือนกัน ลักษณะก็เหมือน texture ก็เหมือนไม้ทั่วไปเลย แต่วิธีการรักษาก็คือพยายามอย่าให้โดนความชื้น แล้วก็สมมุติถ้าเกิดเราออกจากห้องน้ำแล้วก็เท้าเราเปียกเนี่ย เราก็ควรเช็ดเท้าของเราให้แห้งก่อนที่จะมาเหยียบย่ำนะครับ ไม่งั้นกาวที่อยู่ด้านล่างมันอาจจะแบบ หลุดลอก แล้วก็มันอาจจะเด้งขึ้นมาก็ได้เนาะ อันนี้ก็คือวิธี save ก็คือห้ามโดนน้ำนั่นเอง ส่วนอันนี้นะครับก็คือห้องกลาง ห้องกลางนี้ก็ปูเสร็จแล้วเหมือนกันใช้งานมาหนึ่งเดือนกว่าๆแล้วเหมือนกัน เพราะว่าปูเสร็จทีหลังแต่ไม่ไม่นานครับ ประมาณ สองสาม วัน ลักษณะการทำความสะอาดใช้งานต่างๆ ก็ใช้ไม้ถูพื้นได้เหมือนกัน แต่แค่อย่าใช้น้ำที่แบบชุ่มมากเกินไปก็คือแบบให้พอหมาดๆนะแล้วก็เช็ด แล้วก็การกวาดอะไรก็ปกติครับ วิธี save ของกระเบื้องยาง วิธี วางลายของเขาเนี่ย <coughs> แล้วแต่สะดวกเลยครับ แล้วแต่ชอบเลย อันนี้ก็คือห้องเนี้ยขี้เกียจแล้ว ก็เลยปูแบบว่าให้มันเป็นเส้นไปเลย ไม่ได้ขัดลายอะไรเนาะ ก็สามารถปู เป็นลายแบบนี้เป็นแรนดอมนะครับ แล้วก็ในห้อง ในห้องจะปูขัดลายกันก็คือแบบ สลับฟันปลากันอย่างนี้ อืม อันนี้ก็คือไม่ได้ทายาทากาวอะไรเพิ่มนะครับ ก็คือมันจะเป็นกาวที่ติดอยู่กับพื้นยางของมันแล้วก็แค่แค่ลอกแล้วก็มาแปะปกติ หลายๆคนคงอยากได้ขนาดที่ชัวร์ๆนะครับ ในการเอาไปทำนะครับ ไปต่อเติมบ้านเนาะ ก็คงอยากได้ขนาดที่มันมาตรฐานจริงๆของแต่ละกล่อง อันนี้นะครับ แผ่นหนึ่ง อันนี้อ่านข้างกล่องให้ดูเลยนะครับ ยี่สิบสองจุดแปดหก เซนติเมตรนะครับ อันนี้ก็คือด้านกว้าง ส่วนด้านยาวนะครับ คูณด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง เซนติเมตรนะครับ นะ ในหนึ่งแผ่นนะ หนึ่งแผ่นมันจะกว้าง ยี่สิบสองจุดแปดหก เซน คูณด้วยด้านยาว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง เซน เนาะ ลองไปคำนวณแล้วก็วัดดูกับปริมาณในการใช้นะครับ อย่าลืมนะครับ กล่องหนึ่งมี สิบสอง แผ่นนะ ลองไปวัดดูแล้วก็คำนวณดู มีหลายลายเลยนะครับ เอาที่ชอบเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องนี้แล้วก็คลิปนี้และคลิปอื่นๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย